ผมวันนี้เราก็อยู่ห้างบิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ วันที่ 31 นะครับ วันนี้อยู่นี่นะครับใครอยากส่งพระประกวดก็มาได้เลยนะครับ แล้วก็อยากพระมาขาย วันนี้พระยกลังเพียบเลย ใครมาทันทันนะครับ นี่ยังไม่ขัดนะ ดูเลยนะครับ ยกลังมาดูฮะ เพียบนี่ครับคนบ้านเลยครับที่ออกมาจากคนบ้านเลยนะ ผมไม่รู้นะใครมาก่อนก็ได้ มีมุมที่มุมเลย ครับวันนี้นะครับ มาเจอกันครับอยู่หน้าประตูเลยทางเข้าเลยนะครับ แต่ละบาทนะเป้พุทธบูชานะดูดิโอ้โห มันต้องให้แกะทองแกะอะไรแบบ
แกะสดๆเลย
ดูดิแกะทองช่างทองก็จะผ่านแล้วเราดูซื้อดิดูโอ้โหซื้อแบบ สุดจัดดีอันนี้ออกแล้วนะหลังนะ
เฮียบล็อกแรกเลย
กำไร1,000 กำไร1,000ดูจะได้น้องไหมเอามาดู ถ้าถึงเท่าไหร่นะ
9 กรัม
9 กรัมซื้อใช่ไหมถ้าไม่ถึงอ่ะ
ได้ กูว่าเกินไม่ถึงยอมก่อน
โอ้โหยังงานเข้ากูแน่นอน
โอ้ย
10 กว่ายังไม่ลงหลังเลยเดี๋ยวนี่ยังไม่ลงหลังอ่ะ
9 กรัมโอเค
9 กรัม 6 9 กรัมกว่า
ก็ดีตรงนั้น
ไม่ซื้อเปล่าซื้อเปล่า
ซื้ออันนี้ซื้อครับจบไป
ถ้าไม่ถึง9ที่เป็น9 กรัม6อย่างนี้เพิ่มพี่ดิ
ก็ดีตรงนี้เท่านี้ก็ดีแหละจริง
โอ้
ที่ดี 9 กรัม 5ไง
นี่ก็เพิ่มกูเลย นี่ก็เพิ่มไปเท่าไหร่31,000ได้กำไร1,000ยี่หาย
เกียร์ไปอ่ะยังไม่ดูพาเลย
รู้เรื่องได้ตังค์ โอ้แต่ละบาทนี่ไม่ง่ายนะผมบอกให้ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเหล้าฟรีไม่เป็นไรไปเถอะ
กินเหล้าฟรี
ซื้อดิ ไม่รับแต่ที่เราให้กำไรเรา1,000เหล้ากูซื้อ
เฮ้ยมีกี่บาท
2 แบนก็เกินแล้วว่ะ รับตังค์รับตังค์ครับ พอนับเลย
เขาบอกไปบ้านง่ายกว่าให้มานี่ทำไม
ไม่ใช่บ้านใกล้ๆ
บ้านใกล้ๆกันไม่เอาต้องมาเจอกันที่นี่
ไป
โอเคครับ
บ้านเช้าดิบ้านเช้าเมาอีกคุยรู้
สิทธิ์นะครับดูความสวยนะมันจะสวยขึ้น ของโบ้เนี่ยครับ ไปเลย เพิ่งไงเพิ่ง สวยจริงแล้วแต่อย่างนี้เช่าด้วยนะแล้วถามว่าเจ้าของเขาจะปล่อยป่ะ อันนี้มีองค์เดียวอันนี้ดูแล้วเช็คแล้วองค์เดียว นี่มีรุ่นมีสองอันนี้รุ่นเลยไม่หยุดนี่กันหนึ่งแชมป์เลย โอเค ขอถ่ายรูปหน่อย
เช็คพาเลย โอ้ย
อ้าวลังดูเลยสวัสดีครับ
เฮ้ยบอยสวัสดีครับพี่ครับ
ได้ของยังมาดิ
ไม่ได้เลยพี่นิดเดียวได้องค์
เอาดีเยอะแยะนี่เอาเลือกเลยอยากได้อะไรบ้าง
สมเด็จเท่าไหร่พี่
เร็วไง
ที่ไหน
อันนี้หลวงปู่โต๊ะ
โต๊ะ
เอา 20,000
20,000
อันนี้เป็น9 ชั้น
ไอ้นี่หลวงพ่อสี
อันนี้เป็นรุ่น2เอา 16,000สีว่า 15,000แล้วเมื่อเช้า
สมเด็จที่ไหนเนี่ยพี่เกตชโย
อันนี้6 ชั้น6 ตันมัดเกตใช่
เท่าไหร่พี่อันนี้
อันนี้เอา 220,000แล้วกัน
220,000เลยเหรอ
ได้220,000แบ่งให้ดูก่อนปะล่ะ
ไม่เป็นไรพี่น้องต่อคำนึงได้ไหมนะ
ได้ มาดิ ไม่ขาดทุนแบ่งให้
200
นะ
200
ไปนู่นไปนู่นนู่นนู่นสถานเห็นไหมที่เด็กเล่น นั่นที่เด็กเล่นนะอยู่นั่น
แล้วพัก
หาไม่ได้ไปเล่นที่เด็กเล่นนะมึงไงไป
เอา
ก็บอกกูเปิด220,000มึงต่อกู200โอ
โอ้
นู่นที่เด็กเล่นไปอยู่นู่นน่ะเห็นไหมสนามเด็กเล่นอยู่นู่น
เจ๊
ว่าไงครับน้องชาย
สิวลี
ว่า
หลวงปู่โต๊ะ เกิดแน่นอน
อ่ะ
คนละ5,000ผมได้มา10,000ล้างกับผม
เอาดิ
จัดไปดิพี่
จริงนะ
5,000จริงแท้แน่
พาราเท่าไหร่พาราเท่าไหร่
คนละ5,000ได้มา10,000ล้างกับผมล้างกับผมแท้กำไรต้องมี20,000
พี่เชื่อใจน้องนะครับ
อยู่กับหลังไม่ต้องกลัวพี่
โอ้โห อยากไปเอา
โอ้ยจัดไปพี่เดี๋ยวพาไปขายเดี๋ยวพาไปขายพาไปขาย
มันหมานน้องมันหมานโอเค
ไป
ไป
พี่บอย
บอยครับ
อ้าว
สิวลีโต๊ะสิวลีโต๊ะ
ว่าไงวะสองคนนี้
น้องได้ของดีมา
เท่าไหร่อ่ะน้อง
เอาพี่บอย20,000
อุ้ยทุกวันนี้ 15,000ยังยากนะ 15,000นี่บวกลบนี่20,000 เลยอ่ะขอส่องก่อนได้ไหม
พี่บอย 20,000ได้พี่
ค่าน้ำมันครับพี่
ได้ มาไกลมาไกล
มันไม่เอาอ่ะ
เอา
เฮ้ย
ไม่เอา
ทำไมพี่
ทำไม
เก๋โอ้มาเก๋มาขายกันไม่ไหวดูดีนี่เก๋จริง
เจ๊เลย
เก๋โอ้ไม่เอาไปมาเล่นที่พวกเนี่ย
ไม่5,000พี่ว่าไง
เดี๋ยว เอางี้นะพี่ เดี๋ยวรอองค์หน้าแล้วผมเอามาคืน ไปก่อนนะพี่
5,000 นะ
เป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกัน
5,000
ก่อนนะพี่
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
5,000
5,000อะไร
5,000
รู้เรื่องด้วยเหรอ เก็บของละกลับบ้านละ